สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองกวาวพลายมงคล family นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มงคล
มา
ครับแม่แม่ก่อนลูกครับแม่แม่ก่อน
ครับกันเลยครับครับกัน
ครับแม่แม่ก่อนทำยังไง ครับ
ครับ ครับนะครับ
มาป้อนนมกันดีกว่า มาป้อนนมเด็กน้อยกันดีกว่า เด็กน้อยชื่ออะไร
ดู
เด็กน้อยอย่าดื้อนะลุง <laughs> เด็กน้อยเริ่มดื้อเริ่มซนขึ้นทุกวันแล้วนะคะแม่แม่ขา พอควานน้อยพูดไม่ฟังนะคะ
มา
ต้องเข้าโรงเรียนอีกรอบแล้วงานนี้นะคะ
ดู
อันนี้คือ ข้ออันนี้ดินกองดินของมงคลนะคะ
โอ้ย
มงคลก็ทำจนแน่นหมดแล้วนะคะ เล่นจนแน่นหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเล่นนะคะน้องเล่นดินเสร็จแล้วเราจะให้น้องไปอาบน้ำอาบท่านะคะ
ว่าว่าตัวว่าครับ โอ้ย
ขัดเนื้อถูตัว แล้วจะเดินไปเดินวนมาทำไม แม่ไม่เข้าใจหนูเลยลูก
โอ้ย
นิ่งๆแบบคนอื่นเขาได้ไหม นิ่งๆแบบคนอื่นเขาได้ไหม ฝึกสมาธิป่ะ เราฝึกสมาธิกันเลยป่ะ ฝึกสมาธิแบบพี่บัว
โอ้ย มา ครับกันมา
ครับก่อนเลยครับก่อน
ครับเลย
ครับก่อนเร็ว
ครับ
ครับ
ครับครับ เอา
หมดไปแล้วนะคะ4 ขวดนะคะ ทานนมนะคะให้น้องเดินเล่นในคอกก่อนนะคะ แบบสบายลมก่อนนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราค่อยพาน้องไปอาบน้ำอาบท่านะคะ ขัดเนื้อขัดตัวนะคะ ดู ดื้อนะคะแม่ๆค่ะ ดื้อมากๆนะคะ เริ่มก็สวยดื้อไวซนแล้วนะคะ เดี๋ยวอาการกินของเขาก็จะเยอะขึ้นนะคะ เยอะขึ้นเป็น2 เท่าเลยนะคะ กินเยอะทานเยอะในแต่ละวันในแต่ละมื้อนะคะแม่ๆจ๋า
โอ้ย
เป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำอาบท่ากันต่อนะคะแม่ๆค่ะตามไปดูกันเลยค่ะ กินนมเสร็จแล้วก็มาทานน้ำต่อนะคะเดี๋ยวพ่อน้อย จะพาลูกชายอาบน้ำอาบท่าขุดน้อยขัดตัวใช่ไหมลูก ขอบคุณควานน้อยนะคะที่ขัดเนื้อขัดตัวให้มงค
เอา
ล อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ออกร้อนๆนิดนึงนะคะพอดีเลยน้องมงคลจะได้สบายเนื้อสบายตัวใช่ไหมลูกใช่ไหม กินน้ำแป๊บเดียว
ไม่
กินน้ำแป๊บเดียว
อ๋อ
อย่าจูเจียงห้อย อาบ้าง มาอย่าจูเจียงห้อยเลย
โอ้ยห้อยเรือเกี้ยงเนี่ยปั่นเกี้ย
บวยหอยเรือเจีย
เออ เอา
นี่จำที่ผม อายังคิดอยู่ตรงนู้นด้วยอยู่บนเตียง
เอา ไม่ห้อยลืมตรงนี้
เป็นคนเดียว
เอ้ย
มันจะโตด้วยฉันใช่ไหม
เต้นนี่เต้นทำไงในงัดทางงัดที่ทำยังไง อาบน้ำไปด้วยงัดไปด้วยอ่ะอยากเห็นน่ะ ทำเป็นเปล่า ทำเป็นเปล่า
เอา
Wah, gede wah, teman wah, pada gede. Wah.
อืม
ให้เล่นหน่อยก็เป็นไรหรอกพ่อควานให้เล่นด้วยให้หนูเล่นด้วยเล่นหน่อยหนูอยากเล่นน่ะ
อ่ะ
นี่ นี่ คืออาการของมงคลนะคะ จะไม่อยู่นิ่งนะคะ นี่ อะไรที่ผมพอจะเล่นได้
มา
ผมจับมาเล่นหมดครับ
มา
เล่นหน่อยเล่นหน่อยแล้วแต่เลยลูกเอาที่สบายใจ โอเค มีเพื่อนแล้วโอ้ห่วงยาง ห่วงยางอันใหญ่ห่วงยางอันใหญ่ห่วงยางอันใหญ่นะนะนะ นะ นะ อืออือ อือ เอาแล้ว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  อือ อือ เอาแล้ว เอาแล้วอืออืออือ อือ เอาแล้วเอาแล้ว พอควันน้อยก็น่าจะมันเที่ยวไปด้วยฮะอาบน้ำให้ลูกชายไปด้วยนะคะมันเที่ยวไปด้วย ให้หนูเล่นหน่อยสักพักพอให้หนูเล่นหน่อยสักพักเดี๋ยวหนูก็จะได้อารมณ์ดี จะได้อารมณ์ดีให้หนูเล่นหน่อยอ่ะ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 หนูเล่นหน่อย
รถใหม่
อ่ะหนูเล่นหน่อยอ่ะหนูเล่นหน่อยอ่ะหนูเล่นหน่อยอ่ะตึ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 พอแล้วลูกพอแล้วมั้ง พอยัง พอยัง
โอ้ยมา
มีความสุขมีความสุข มีความสุข
เอา ไม่
พ่อดุลูกชายพ่อดุลูกชาย พ่อดุลูกชายพ่อดุลูกชาย
ไป ไป
พ่อดุลูกชายละ โอเคแค่นั้นพอลูกแค่นั้นพอ
เอา โอ้ย
แค่นั้นพอ
น้ำกี่ต่อยมา
พอแล้วลูกพอละพอละเล่นแค่นั้นพอ
เอา
แก้วเธอเด้อ
เดี๋ยวให้อาบน้ำเสร็จก่อนค่อยเล่นลูก
มามามา
ยังรถตะเกียงพระ
มา
อย่ากระถางรถไม่เล่นผมก็จะไปกินหญ้าต่อผมอยู่ไม่นิ่งอ่ะพ่อ
เอา
มีปัญหาอะไรไหมพ่อผมจะเล่นอ่ะ ใช่ไหมมังกรไหมใช่ไหม
เอาอีก
ใช่ไหม
เอาอะไร
ขนแปรงนะคะนุ่มๆนะคะแม่ขวานได้ดำเนินการหามาใหม่แล้วนะคะขนแปรงนุ่มๆขัดเนื้อขัดตัว
เอา
ให้สบายเนื้อสบายตัวตัวดำเมี่ยมอ่ะลูก ตัวดำเมี่ยมลูก
อยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงนั้น นู่นอยู่นู่น ตรงวางนู้นเตียง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำความน่ารักของน้องมงคลนะคะ มาฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ได้เล่นห่วงยางด้วยอาบน้ำไปด้วยนะคะน่ารักน่ารักนะคะ มีความแบบฟินๆนะคะ สบายอารมณ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะคะแม่ๆค่ะ หนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปกินหญ้าต่อขโมยกินหญ้าเขาอร่อยนักเชียว